เดี๋ยวไปขุดหัวข่าก่อน วันนี้ทำเมนูบ้านๆ เลยครับ กบนาต้มเท่ หัวข่า พอปลูกไว้ลูกได้กินครับ ไม่ได้ต้มเท่นานเลยครับ นี่ครับกบที่เราไปโหลคืนก่อน ขวานหัวข่าให้เป็นชิ้นเรียบร้อยเลยครับ หัวเทียม ไคร้ ใบกรูด ขมิ้น ส้มแขก หัวข่าใส่ในน้ำทีเลยครับ ตั้งแก๊ส พอน้ำทีเดือดก็ใส่กบลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ เกลี่ยให้พอกบจมน้ำทีก็พอแล้วครับ น้ำทีเริ่มเดือดแล้วนะครับ เริ่มปรุงครับ ใส่ผงชูรส เกลืออย่างละช้อนแกงครับ รอให้เกลือผงชูรสละลายนะครับ ตั้งให้เดือดไปเรื่อยๆ ครับ สีเริ่มสวยแล้วครับ เดี๋ยวชิมแลสักนิดก่อนครับ ว่ารสชาติได้ไหม พอดีแล้วนะครับ ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว กบนี่เราทำไว้ก่อนแล้วนะครับ แช่ตู้เย็นเลย พอดีวันนี้วันพระครับ เราไม่ทำครับ เริ่มมีกลิ่นหอมเลยนะครับ อ้าย เริ่มเหนื่อยเลยครับ พอดีเมียแกงน้ำเคยไว้วันนี้นะครับ เข้าเลยกับแกงเท่ครับ เดี๋ยวไปเก็บยอดหลามข้างบ้านก่อนครับ เนาะ แกงน้ำเคยครับ ปลีกล้วยสักปลีกันครับ ได้เวลากินข้าวแล้วครับ มาครับทุกคนกินข้าวกับผม โต้กินทั้งน้ำเคยทั้งต้มทีเลยครับ เมนูบ้านๆ สไตล์เราพ่อลูกครับ